รถกรุงเทพจิตรดาครับมาคันอื่นเลย
ว่าต้นนี้เป็นต้น ต้นนี้ตู้วันอะไรอ่ะ
แอคทูไทเออร์
ตู้
อะไรเนี่ย เป็นปากน้ำสาวในเด้วย
อะไรอะไรเตอร์
น้ำจังหวัดต้น
อ๋อถามว่าอันนี้เป็นตู้อะไรอันนี้เป็นแอนทูไทเออร์ นะครับมารอกันเลยครับมามีคนมาแห่รออยู่ครับ
ไม่เห็น
สนใจสิครับทำไมจะไม่เห็น ไปต่อเลยครับเดี๋ยวไปที่หัวเดี๋ยวไปต่อที่สะพานควายใหญ่กันเลยนะครับ โอ้โห ยอดเลยครับ ต้องมีสองหัวที่จริงครับ ไปแล้วครับ นี่ไปแล้ว โอ้โหยาวมากเลย โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับมุมมองจากขบวนรถไฟครับ มองจากตู้ครับ Act two Tire
แอคทูไทเออร์เป็นของอินเดีย
ใช่อันนี้นะครับถ่ายจากมุมวิวสูงนะครับ นะครับผมขับรถไล่ตามอยู่ครับ ขับรถไล่ตามอยู่นะครับอ้าวมาถึงสถานีแล้วจอด จอดถึงสถานีถึงหอประแจจิตรดาแล้ว สมมติสมมติสมมติเพราะนี่อ้าวไม่มีแยกเสาวนี มีแต่สะพานเสาวนี งั้นคุณต้องเป็นสถานีหัวหินงั้นต้องเป็นสถานีนครสวรรค์ถึงสถานีทางบ้านภาชีแล้วมั้ง เออไม่ใช่สิอันนี้น่าจะเป็น ดูดูแล้วนะดูดูทรงแล้วดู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 จากสภาพแล้วน่าจะเป็น ดูจากสภาพและทรงแล้วก็น่าจะเป็นสถานีรถไฟ ลพบุรีครับ น่าจะเป็นสถานีรถไฟ อยุธยาครับเพราะเพิ่งถึงอยุธยาเองนะครับ
อยุธยามีโซสายเหนือสายใต้
เป็นรถสายเหนือครับทอนคอยใหญ่อยู่พิษณุโลก ครับ มันพี่ต่อครับ พี่เต็มชื่อรถไฟสกอต
ครับนะ
สกอตเลย
ที่ยังมาคือมาใช่ไหม
โอเค ไปแล้วครับ
วายยิ่งสกอตแมนเหมือนมีคลาส
อืม
อะ
ครับ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไม่ถึงสถานี
เบรกทำไมเตอร์
ไม่ทำไมถึงสถานี
มา เอ้ยลืมไป ลืมไปเลย เดี๋ยวเอา Southern Pacific เอาไหมเอาสี่สี่สี่เก้าเอาไหม
ใช่
ได้เหรอ
ไม่
เอา Liner เอ โฟร์ ก็แล้วกันเพราะทุกสถานีต้องสลับเตอร์เพราะว่ารถจากคันอื่นต้องไปทำขบวนต่อ
แล้วก็ไฟเอ็งสกอตแมนมีกระบอกสูบไหม
อะไรเนอะ เอโฟร์
เรารถจากน้ำหมายเลขแปดแปด
นิวยอร์กเซ็นทรัลนะ คอนเนอร์เหรอ คอนเนอร์เตอร์
รถคันนี้เป็นฮัตสันมีกระบอกสูบ
น้อยขับสายสนองราชธรรม เอาไลเนอร์ เอ โฟร์ ใช่ไหมเอาสเปนเซอร์ใช่ไหม
ไม่
โอ้ไม่เอาสเปนเซอร์เอา
เอาแค่รถจากน้ำหมายเลขแปดศูนย์แปด
อ๋ออ๋อไอเซาเทิร์นแปซิฟิกใช่ไหมสี่สี่สี่เก้าเหรอ
ใช่ ใช่
ได้ เอานี่นี่
หมายเลขแปดศูนย์แปด แปดศูนย์แปด
มาแล้ว ได้ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ คันไหนคันนี้อ่ะเนี่ย
เออ
คันนี้อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาสี่สี่สี่เก้าให้
เมื่อกี้เป็นคันใหญ่หมายเลขแปดศูนย์แปด
เอานี่เอานี่เคทลิน
เฮดลินคันนี้มีกระบอกสูบนะมี แล้วก็แล้วรถจากน้ำฮัทสันมีมีกระบอกสูบแล้ว
โมกุล เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาสี่สี่สี่เก้าให้ อ้าวคันนี้ใช่ไหม สี่สี่สี่เก้าใช่ไหม สี่สี่เก้าเฮ้ยถึงภูเขาแล้วเตอร์ถึงภูเขาแล้ว เฮ้ยทำไมไม่ตอนนี้ไม่ก่อนเลยอ่ะสุดยอด
นี่ไปที่เบรกบอลวินหรือว่า
เฮ้ยเส้นทาง
หมายเลขไปที่เบรกคุณครับ
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
หมายเลขอะไร
สี่สี่สี่เก้า เฮ้ยเห็นไหมเตอร์ทางนี้อ่ะสุดยอดเลยเราไม่เคยมามาก่อนเลยอ่ะ
อันนี้หมายเลขแปดศูนย์สี่
เฮ้ยทางนี้สุดยอดเลยเตอร์หุยนี่แหละนี่แหละจุดเด่นเลย นี่แหละจุดประกายไฟเลย
แต่วันนี้ไม่มีไฟเหรอ
มีนี่ไฟ
ทำไมไฟมันอยู่บนนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอ้เออนี่ไงเตอร์ หุยรอดแล้วรอดหุบเขาแล้วยอดเลย อุ้ย อุ้ย ไม่นะ ไปแล้ว ออกจากเส้นหุบเขาแล้วเตอร์ หนึ่งนะครับ อืม แล้วเตอร์สี่สี่เก้ามาถึงแล้ว ถึงแล้ว ครับจัดนะครับ